สวัสดีปีใหม่ด้วยครับผมคลิปแรกร้านอาจารย์กระจ่างอิเล็คทริก ปีหกเก้าครับผมมาพี่น้อง พามาชมกันหน่อยสินค้ามือสอง สวัสดีปีใหม่ครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ทุกท่านครับ อันนี้ก็ ของใหม่ก็ยังไม่ค่อยมีเข้าหรอกครับ
เอ่อ
มาอัปเดตเฉยๆเนาะครับมี
เผื่อมีใครหา
เพื่อมีใครหาบ้าง
เนาะ
ก็ของของจะมีเข้าอยู่เรื่อยๆครับก็เข้ามาบางทีก็ยังไม่ได้ลง YouTube บางทีแต่น้อยติดสาวบ้างอะไรบ้าง
อืม
อืม
ดีมากเยี่ยมเลยออกอากาศด้วย
โอ้
<laughs> เอาว่ามามีตัวไหนเหลือบ้างครับผม
อ่ะนี่มีตัวนี้ครับ
อ้วนนี้ได้มาอีกแล้ว
ตัวนี้ของลูกค้า นั่นแหละครับเอามาเปลี่ยนเอาของเปลี่ยนตัวอื่นอ่ะตัวนี้
อืม
yellow นะแสงแดงนะตัวนี้ตัวนี้เคยขายมีแค่หกโคมเนอะ
อืม
ตัวนี้หกโคมโคมละเก้าร้อยห้าสิบบาท
อู้แบบหนานะ
แบบหนาเลยครับตัวนี้ของนอกแสงดีด้วยตัวนี้ตัวนี้สีขาวจะเยอะ ครับอ่ะตัวนี้
อืม
เพิ่งทำเซต three in one
ครับ
อ่ะ three in one มีอยู่สองโคมครับ
ครับผม
เดี๋ยวไปดูแสงดีกว่าตัวนี้แสงดีมากครับ น่าจะเป็น ที ดี เค นะแต่ผม ดูอะไรไม่ผิด
โอ้ทีนวันเลยดิ
ดูครับ นี่ครับ
อืม
เจ๊กจางป่า
นี่ขนาดกลางวันเลยนี่
ครับนี่กลางวันนะ
อู้แสงดีมาก
แสงแรงมากครับตัวนี้ตัวนี้แพงตัวตัวตัวน่าจะเกรดค่อนข้างจะโอเคครับ
อืม
คู่นี้เอา สองพันห้าร้อย รวมส่ง
อืม
คู่หนึ่งนะ สองพันห้าร้อย บาทรวมส่ง มีอยู่คู่เดียว
ครับ
อ่าพวกนี้จะเป็นของไนท์ซัน นะครับ อาร์ จี บี ดับเบิลยู แต่แสงสุดยอดเลย ของไนท์ซัน นะครับ
อืม
แสงแดงมากครับตัวนี้ นี่ดูแสงกลางวัน แดงเนาะ
เจ๋วเลย
นี่ประมาณนี้ ไนท์ซันตัวนี้โคมละแปดร้อยห้าสิบบาทมีอยู่ สามโคมครับตัวนี้ไม่ใช่อ่ะตัวตัวนี้จะเป็นตัวอย่างนี้
อืม
ตัวนี้จะเป็นแค่ดวงเดียว
อ๋อ
ครับเป็นพา
เป็นสปอตไลท์
เป็นคล้ายๆสปอตไลท์แต่เป็น อ่า ซี โอ บี ครับสามารถคุมบอร์ดได้ โคมละแปดร้อยห้าสิบแล้วตัวนี้
อืม
นะครับราคาเดียวกันเลย ให้ราคาเดียวกันเลยไนซันมีสามโคม
ครับ
อ่าตัวอ่าอ่าตัว ซี โอ บี มีโคมเดียว
ครับผม
ซี โอ บี ตาเดียวตัวนี้โสด
อืมสองเก้าห้า
สองเก้าห้าโสดนะตัวเดียว
มีตัวเดียว
มีตัวเดียวด้วยตัวนี้จะเป็นประมาณเนี้ยครับ นี่ นะ
ส่องให้แล้ว
ครับซ่อมไปแล้วโอเคแล้วครับแสงก็โอเคครับตัวนี้ขอ หกพัน บาทรวมส่ง
หกพันรวมส่ง
ครับผมมีตัวเดียวนะ
สองเก้าห้านะ
ครับ
แต่งเลยนั่นจวดๆเลย
มา ด้านในก่อน ตัวนี้จะเป็นบีม
อ่ะ อืมสองเก้าห้าเหมือนกัน
ครับตัวนี้สองเก้าห้าเป็น พี เอ็น วาย ตัวนี้แสงแรงครับสภาพนี่ น้องๆมือหนึ่งเลยครับสภาพ นะตัวนี้จะมีอยู่ประมาณอยู่สี่ตัว แต่อีกสองตัวนี่กำลังบิ้วอยู่ครับ แต่สองตัวที่พร้อมขายแล้วนะอันนี้คู่หมื่นสามห้าร้อยรวมส่ง
อืม หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทรวมส่งให้เลย
รวมส่งเลยครับสภาพนี้นะดูสภาพครับ
ไม่ได้เหล็กนะ
ครับไม่มีเหล็กครับตัวนี้มาของไม่มาไม่มีเหล็ก
นี่สองเก้าห้านะครับ
ใช่ครับอ่ะทีนี้ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นสองห้าศูนย์สปอร์ตของตีนำพาของ ที เอ็น พี ตัวนี้อยู่นานนะแต่ก็ใช้หลายงานแล้ว
อืม
อ่ะตัวนี้หมื่นสามห้าร้อยรวมส่งเหมือนกันเป็นตัวสปอร์ต
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทรวมส่งให้
ครับเป็นตัวสปอร์ตนะ อ่าคู่ถัดไปนี่สองหกศูนย์ สองหกศูนย์ของดีไลท์ มีคู่เดียวตัวนี้แสงแรงครับ
อืม
นะครับสภาพประมาณนี้ นี่ครับ ให้ดูเลยครับจะอยู่ประมาณนี้ ตามการใช้งานครับตัวนี้เปลี่ยนหลอดใหม่นะ เอาหมื่นสามห้าร้อยเหมือนกัน
หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยบาทนะครับ
คู่นะ รวมส่งให้ครับชุดนี้รวมส่งให้หมดเลย
อืม
อ่าคู่นั้น ที เอ็น พี สองหกศูนย์ครับคู่นั้นคู่ละ เก้าพันห้าร้อย รวมส่ง ตัวคอยาว
ตัวนี้คอยาวแสงดีมากนะครับ
ครับแสงดีครับ
นี่นะครับ
ยังโอเคอยู่ครับแล้วมี เอ็กมี่
อืม
เอ็กมี่ ตัวนี้
ไอ้มี่เหลือไม่เยอะแล้วนะ
เหลือไม่เยอะครับตรงนั้นจะเหลือแต่เป็นอะไรที่ลูกค้า ซื้อไปบ้าง
อืม
ครับเป็นลูกค้าแกะเปลี่ยนลูกค้ามั่ง จะเหลืออยู่ประมาณสิบตัวถ้าจำไม่ผิดอยู่ในเหล็กด้วย มีอยู่ประมาณสิบตัวครับ อ่าคู่ละ เก้าพันห้าร้อย ให้พร้อมเหล็ก
โอ้
แต่ส่งออกเองนะค่าส่งเหล็กหนึ่งประมาณเป็นพันเพราะมันหนัก
อืม แต่ต้องซื้อเป็นคู่นะเพราะว่า
ครับซื้อเป็นคู่นะครับ
มันเป็นเหล็กคู่
คู่หนึ่งพร้อมเหล็ก เก้าพันห้าร้อย
อืม โอ้โหคุ้มนะ
ครับ
อันนี้เป็นตัว เอ็กเม่ สอง
สองแปดศูนย์ครับ
โอ้แสงแรงนะ
สปอร์ตตัวนี้ แรงๆครับแต่แต่เขาจะมีตำหนิหน่อยนะ เนี่ย
ไม่มีผลต่อการใช้งานหรอกตัวนี้
ใช่ครับ ตำหนิเขาจะเป็นอย่างเงี้ยครับ เนี่ย
อืม
บางตัวก็เนี่ยเนี่ยครับ
ครับ
อาจจะประมาณนี้แต่ก็ภาพรวมก็โอเคครับ ก็จะสวยอยู่
อืม
แต่จะตำหนิคือ body เขาแตกนอกนั้นปกติหมดทุกอย่าง
ครับผม
ตัวนี้คู่ละ เก้าพันห้าร้อย บาทรวมเหล็ก
อืม
แต่ไม่รวมส่ง ค่าส่งส่งล่าสุด หนึ่งพันสองร้อย บาท
อู้
เหล็กหนึ่งมันหนักครับเหล็กหนึ่งเจ็ดสิบกว่ากิโล
อืม
ใช้ได้อยู่น้ำหนัก
คุ้มเลยนะ
คุ้มครับ
เนี่ยเอาไปใช้งานไม่ต้องซีเรียสแล้วครับพี่น้อง
ใช่ ใช่ครับ อ่าก้านปาล์มมีเยอะนะไม่ได้เอาลงมาสักที
อืม
แบบนี้ครับ
ครับ
พันสามห้าสิบรวมส่ง
หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบรวมส่ง
อ่าแป้นพัดก็มีปาล์มก็มีปีโป้ก็มีครับยังไงทักมาถามก่อน
ครับ
อ่าทีนี้อยู่ในเล็กตู้ดีกว่า จะมีปลั๊กไฟ
อืม
ตัวนี้ปลั๊ก safety นะ อ่า safety หมายถึงคือถ้าสมมุติว่าไฟเรามาเนี่ย
อืม
ไม่มี ground
ครับ
มันก็จะไม่ให้ใช้
อืม
เปิดยังไงมันก็ไฟไม่มา แต่ถ้าไฟมามี ground มีอะไรปกติทุกอย่าง มันก็จะให้เราใช้ไฟก็จะมีปกติ
อืม
ครับก็คือเขาเป็นระบบของเขามา
safety ให้
ใช่เป็น safety ครับ ตัวนี้เหมาะกับพวกเครื่องปรุงมากเลย ครับแล้วก็จะมีตัวติดเหล็ก ติดเหล็กตัวนี้จะกันไฟอ่า เขาจะ เหมือนว่ากันไฟกระชากมากกว่า
ครับ
เนี่ยพวกเนี้ยครับ กันไฟกระชากกันไฟเกิน มันจะตัดอัตโนมัติ เนี่ยครับมันจะมี safety ตรงนี้ เนี่ยเวลาเราใช้ไฟ มันจะมี safety ถ้าเราตัดนี่ปั๊บดับทั้งบ้าน
อืม
อ่ามันจะเป็นอย่างนั้นครับ ก็คือต้องมี ground ด้วย ถ้าไม่มี ground เขาก็ไม่ให้ใช้เหมือนกัน
ครับ
รุ่นนี้อ่ารุ่นนี้อยู่แปดร้อยห้าสิบรวมส่ง
แปดร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง
กับถ้ารุ่นเมื่อกี้หกร้อยห้าสิบรวมส่ง
โอ้ คุ้มเลยนะ
อ่ะครับมันจะมีสองรุ่น ปลั๊กไฟ มีอยู่ประมาณนี้ครับเดี๋ยวประมาณไม่กี่ตัวอย่างละสิบกว่าตัว
ครับ
แล้วก็จะมีตัว อ่าที่ได้มาใหม่เนาะ
อืม
อ่ะ
อี คิว Vortex
คิว พอเทคตัวสไลด์สั้น ตัวนี้ได้สองพันห้า
อืม
ครับผมวอเทคนะ
ตัวนี้เป็นของ Vortex นะครับผมใครที่หาอยู่นะครับ
ใช่ครับสองพันห้าร้อยบาท ครับแล้วก็จะมี
อี คิว Vortex อ๋อ Mix เอ็น
มิก
พี อี
เอ็น พี อี ตัวเล็ก ตัวนี้ได้สองพันห้าเหมือนกันครับ แต่ไม่ดังอยู่ช่องหนึ่ง คือดังนะ แต่คือ พวกสวิตช์น่าจะมีปัญหา มีช่องเดียวครับที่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 ไม่ดัง ที่ดังแบบดังแบบมาไม่เต็มอ่ะ
ครับ อืม
ครับมีแค่ช่องเดียวนอกนั้นปกติหมดทุกอย่าง ครับตัวนี้ขายอยู่สองพันห้าเหมือนกันรวมส่งให้อ่ะตัวนี้รวมรวมส่งให้
ครับผม สองพันห้าร้อย บาทรวมส่งให้เลยนะครับ
ครับผม ตัวไหนอีก
ห้าตาไหม
อ่าห้าตาตัวนี้จะเป็น warm white ครับ
อ๋อ
อ่าตัวนี้ตัวละพันห้าร้อยบาท
ของ Acme
เป็นของเอมี่นะของยี่ห้อครับ
อืม
ผมเอาไปใช้งานเมื่อกี้ที่ สนามช้าง
อืม
ครับใช้สนามฟุตซอล นะครับตัวเอ็กมี่ตัวนี้ตัวนี้จะแสงเขาจะออกเป็นลำแต่จะแสง warm อย่างเดียวนะไม่มีสี เป็น warm อย่างเดียวเลยตัวนี้
แต่เข้าบอร์ดได้
แต่เข้าบอร์ดได้ครับยี่ห้อดีด้วยครับ
เออ
แสงดีด้วยครับตัวนี้แสงดีมีอยู่เหลืออยู่สิบ สิบกว่าตัว
อืม
ครับจะหมดแล้วตัวนี้อ่ะเอาตัวเข้าใหม่ดีกว่า
ครับผม สโต๊ป
ตัวเข้าใหม่ตัวนี้ strobe strobe อาร์ จี บี พันวัตต์ครับตัวนี้ จะเป็นตัวบาง ตัวนี้มีตัวหนังสือตัวเลข มีเอฟเฟกต์มีลาย อ่าอยู่ร้อยเก้าสิบเก้ากว่าลายเยอะครับตัวนี้เยอะครับตัวนี้เพิ่งเข้าใหม่เพิ่งมาเมื่อเช้าครับ
อืม
อ่ะตัวนี้สองพันห้าร้อยบาท
อือหือมือหนึ่งนะครับเนี่ย
เนี่ยครับ เมื่อหนึ่งเนาะ ค่าส่งตัวละร้อยครับ
เออ
สองพันห้าร้อยค่าส่งตัวละร้อยพอ ครับเป็นสองพันหกรวมส่ง ตัวนี้
สองพันหกร้อย บาทรวมจัดส่งให้เลยนะครับ
ใช่ อ่ะน้ำยาทาดอก คนถามหาเยอะเหลือเกิน มาแล้วนะ ครับตัวนี้
เคลือบหน้าดอก
เคลือบหน้าดอก
อืม
ตอนนั้นคนถามหาเยอะเหลือเกิน
ดอกลำโพงเราเนี่ยนะ
ใช่ครับอ่ะนี่ครับเก้าสิบบาท
โอ้
ขวดละเก้าสิบบาท
โหน่าจะเคลือบได้หลายนะ
ได้เยอะครับตัวนี้ได้อยู่ประมาณสี่ถึงห้าดอก สี่ถึงหกดอกไป แล้วแต่คนทานะ
อ๋อแบบ แบบที่แบบเป็นกระดาษแบบ
ใช่ครับกระดาษที่ว่ากระดาษแห้งๆอย่างนี้นะเราก็เคลือบเอาเคลือบเอาอีกครับ
ทั่วไปแล้วเราเคลือบเลย เออเพิ่มอายุการใช้งานกันไป
ใช่ใช่ใช่เพื่ออายุการใช้งานกัน ดอกช้ำอ่ะคนขายอยู่ข้างนอกก็ได้ข้างในก็ได้มา
ดอกครัมมา
ตัวนี้ไม่ออกสักที ขายจนเหนื่อยอ่ะตัวนี้
<laughs> อยู่กับ
อ่ะ ตัวนี้ไม่เดิมนะเปลี่ยนไว้มาแต่เป็นไว้แท้
ครับ ครับผม
อ่ะตัวนี้เปลี่ยนไว้มาอ่ะเอาเอาตีเป็นไม่เดิมแล้วกัน ดอกละพันห้า
ดอกละหนึ่งพันห้าร้อยบาท
มีอยู่สี่ดอก ครับอ่ะ พี ซี เอ็ม ตัวนี้เดิม
ครับผม
ครับตัวนี้ขอพันหกห้าสิบแล้วกัน
หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ สิบแปดนิ้วนะครับนี่
สิบแปดนิ้วทั้งทั้งหมดเลยครับผม อ่ะแล้วจะมีตัวไหนอีก
อืม
ซี โอ บี ครับ ซี โอ บี มีนะรุ่นนี้ครับ ซี โอ บี ของไม้พันหกห้าสิบรวมส่งให้
โอ้มือหนึ่งเลย
ครับมือหนึ่งเนี่ยครับ
เอาไปพันหกห้าสิบ
ครับอย่างนี้เลยนะ
รวมจะส่งให้เลยนะครับนี่
อ่ะ ครับผม อยู่ประมาณนี้แล้วก็จะมี ครับ
ลูกค้า
ตัวนี้ยังอยู่นะครับ
อ๋อ
ตัวนี้มีตำหนิ ตำหนิที่หลอด
ครับ
ที่หลอดก็จะมีตำหนิแถบนี้แล้วก็เป็น เป็นจุดจุดจุดทั้งสองตัวครับตัวนี้มีคู่หนึ่ง
เอส พี อี
ขอคู่ละห้าพันห้ารวมส่ง
ของดีนะครับกันน้ำด้วยตัวนี้
ครับ ห้าพันห้ารวมส่งครับไม่ไม่ไม่รวมแคมนะใช้แต่ของนะ
อืม
เนี่ยครับ ห้าพันห้าร้อยบาทรวมส่งเลย คู่ละนะ
ครับ
อ่ะจัดส่งให้เลยครับตัวนี้จะเป็นรุ่นกันฝน ตัวนี้เป็นรุ่นกันฝนครับ
ครับผม
ใช่ อ่ะครับประมาณนี้
อ๋ออัปเดตช่วงหลังปีใหม่เจอกันใหม่ครับผมเดี๋ยวเอาของเข้าให้
ประมาณนี้ก่อนอัปเดตก่อนโอเคครับผมหลังปีใหม่ ครับผมเดี๋ยวของเข้าเดี๋ยวเดี๋ยวอัปเดตอีกรอบหนึ่ง
ครับผม